สวัสดีจ้าพี่น้อง หายหน้าหายตาไปโดนค่ะ ค่าแต่ยากพี่น้อง ทั้งสุขภาพก็บ่ค่อยดีเนาะค่ะ วันนี้ก็เลยพามาชมสวนพริกค่ะ สวนพริกหน้าหนาวพี่น้องจ้า มันสิสุกให้จ้าท่านหนาวบ่ เบิ่งค่ะ ดกดกพี่น้องจ้า เบิ่งพริกหัวใจเมื่อนั้นจะก็เก็บไปแล้วค่ะ อันซุมมันสุกเอาไปอันไว้เฮ็ดแนวค่ะ พริกรูปหัวใจ อืมค่ะ เผ็ดดีคักค่ะ เห็นอ่อนๆจังสี่กับเผ็ดคักค่ะ อืม ข้างใต้กำลังสุกค่ะ หัวใจเรากำลังสุก อันนี้อัน เบิ่งค่ะต้นมันเนอะ ปิดทางคนยาง หมองยางกับบ่มีค่ะ จนสิท่วมหัวคน อันนี้ดกค่ะนี่ พริกบ้านเฮาเอิ้นพริกพลาสติกเนาะค่ะ กำลังเริ่มสุกก็มีค่ะ จะก็เก็บไปแน่ละค่ะ อันนี้พริกพวงพี่น้องจ้ะ ต้นนี้บ่ค่อยดกปานใดเดี๋ยวจะสิพายางไป ถ่ายสวนค่ะ ไปดูต้นดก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 กัน พริกขวางทาง พริกขวางทางพี่น้อง โอ้ยหักซะเนาะ สวนนี้เขาได้แต่เจ้าของ <laughs> พี่น้องจ้าเบิ่ง กำลังดูเป็นดอกโตอีกเลยค่ะเบิ่ง คันแม่นบ่มีหน้าหนาวจะได้กินตลอดปีค่ะนี่ อันนี้หน้าหนาวมากอะต้องได้ฟ้าวเก็บค่ะหิมะ เบิ่ง ซุ่มเป็นร่างเป็นหน่วยหน่อยค่ะพริกพวงเห็นบ่คะหอยตอนตอนตอนแตนอยู่ ซุ่มใหญ่แล้วก็มีค่ะ พริกพวงเป็นแต่เอาแนวอยู่ค่ะดกเพชรดีค่ะ อันนี้ก็พริกพวงกับต้นสูง เบิ่งกะสิอันจุเลื่อนพอช่ำจ้าแล้วค่ะ นี่ก็พริกพลาสติกธรรมดาค่ะ อันนี้ก็พริกพวงอีกค่ะ จะมากระมันออกแล้วอันยอดหนึ่งมันมันมันหลายหน่วยค่ะ อันนี้บ่ดกปานใด เดี๋ยวพาไปเบิ่งช็อตเด็ด ดกอีหลีพี่น้อง จากนี้ไปนี่เบิ่งค่ะ นี่ก็พริกพวงยังไม่ดก เบิ่งตัวนี้พี่น้องจ้าจะเสียเอาแนวมัน เบิ่ง จากหน่วย นับหน่วยได้บ่ค่ะ เบิ่งเป็นเงาเลยค่ะ ยอดเดียวค่ะ เบิ่ง มันจะสินับเบิ่ง จากหน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหน่วยค่ะพี่น้องจ้ะ พวงหนึ่งเก้าหน่วย หนึ่งพวงมีเก้าลูก เก้าหมาก ตัวนี้ดกกว่าหมู่ค่ะนี่ เบิ่งค่ะ เบิ่งอันห้อยหอย กินบักพริก มันบ่ใส่ทะลักละติค่ะเบิ่ง กินขวนบักพริกจาน จะละเงิดหลาย แต่คนกินก็แสบท้อง หอยมันบ่มีลำไส้บ่ <laughs> จะละเงิด อันนี้อันพริก พริกคนลาวค่ะ พริกคนลาวคนอันจะซื้อ ซื้อเพิ่นมากินก็เลยเอาแนวไว้ค่ะเบิ่ง สิได้แนวอยู่ค่ะนี่ เดี๋ยวมื้อรุ่นจะสิเก็บไปตากค่ะ เริ่มหนาวแล้วทางนั้นกับพริกพวงเบิ่งบักหอยพี่น้อง ตัว ตัวกินพริก นี่ค่ะ โอ้โห เหี่ยแล้ว มันจะไต่ขึ้นไหม นี่ค่ะ พวงเดียวพี่น้อง เป็นเงาเลย ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะ อันนี้ก็พวงอยู่นี่ค่ะ เพิ่ง เพิ่งเป็นหน่วยอ่อนค่ะนี่ อันนี้ก็พวงค่ะ พริกพวงเหมือนกัน ถ้าสะออนค่ะพี่น้อง กำลังโดกกำลังงามเหมือน หน้าหนาวก็มา มึงค่ะ กำลังเป็นหน่วยหน่อยก็มี กำลังเป็นดอกโตก็ยังมีค่ะเบิ่ง ดอกคัก โอ้ย เบิ่งหอยเด้อค่ะ โอ้ย เห็นแล้ว โตลักบักพริกพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ทั้งหอยทั้งอัน ลีมาดค่ะ อยู่นี่เขาเอิ้นลีมาด มึงค่ะ โตลักบักพริก อืม ฉันเป็นคนปลูก เธอมาแอบขโมย พริกพวง พริกพวงค่ะ งามค่ะ พริกพวงเป็นตะปลูกประดับค่ะ กินกับเผ็ดสุดยอดค่ะ เพิ่นบอกว่าคนขี้ถี่ปลูกบักพริกเผ็ด <laughs> แต่ก็ว่าจะบ่ได้ขี้ถี่เด้ล่ะ มึงค่ะ มีแต่ต้นดกๆค่ะ อันนี้ก็พริกพวงอีกค่ะ จะปลูกผสมกันจะกล้าจะบ่ฮู้ว่าอันใดเป็นอันใดค่ะ เวลามันนั่นเป็นหมากจั่งค่อยฮู้ มึงฟังทางนี้ค่ะ เบิ่ง มันดกหลายมันเนื่องกัน โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดูค่ะ บนต้นเอ็นเต็นข้างฝาเบิ่งพี่น้องตัวห้าสิได้เทิงหอยเทิงอันแม่งอันลี่มาดค่ะเบิ่ง ดูชะชะดูชะชะ ตัวกินพริกตัวกินพริก อันใบสอยใบยางนี่เทิงหอยเทิงอันแม่งอันนี่แหละค่ะกิน ปีนี้นะสิได้หลายอยู่ค่ะ คันแม่นมันแก่มันสุกเบิดนี่โบ้ย บ่มีหม่องเก็บของชิลเตอร์อันตู้แช่ สิเต็มเบิดบักเขือเครือหน่อยค่ะ แต่ต้นใหญ่ อันนี้มันหนาวค่ะค่ะ มันเริ่มหนาวมันจะประมาณนี้ หน่วยอ่อนก็หลายค่ะ เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ ดกดกค่ะพี่น้อง เป็นพวงค่ะ อืมใกล้สิตายแล้วมันหนาว ทางนั้นนั่นเป็นสวนบักพริกเบิ่งค่ะแต่แต่เสียดายให้อันกำลังเป็นดอกพี่น้องจ้าเบิ่ง กำลังเป็นดอกไหมคะ หนาวก็สิมาคือสิบ่ได้เก็บดอกค่ะนี่ทางนี้ อันที่จะปลูกกันมือเดียวติดนี่ค่ะ กำลังงามค่ะ อันผักสลัดเบิ่งที่มาก็เต็มพี่น้องจ้า หายากหลาย อันทางนั้นพากันคืนฉายบ้านเฮาค่ะ มันมีโหระพาต้นหนึ่งเอาไว้แถวเนี้ยมันสิท่านในแก่บ่หิมะสิตกค่ะพี่น้อง มีต้นแค ค่ะ ต้นมะรุมค่ะ สองฝั่งทางพุ่นกับต้นมะรุมคือกันค่ะ เอาเม็ดมาจากเมืองไทยแม่ส่งมาให้ค่ะ จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พามาชมสวนพริกเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ้าในเด้อค่ะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เนาะค่ะสิฟ้าวขาลีมาดค่ะพี่น้อง โตกินพริก มันมาลอยพริกจ้าที่เบิดสวนค่ะพี่น้องคันบ่จัดการมื้อนี้บ่มีมื้อใดได้กัดจัดการค่ะ ไปกลับมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ เอาไว้โอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่เด้อค่ะคัน จ้ากลับไปหาซากก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะแต่จังใดก็ต้องไปค่ะสัญญาว่าไปก็ต้องไปช้าช้าได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ